สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้านะครับ นี่ฮะเมนูยามเช้าของเราครับ หอยบิดครับผม ซื้อมาสามโลร้อยครับ รสชาติดีอร่อยนะครับ เนื้อแน่นนะครับ นิ่มนุ่มนะครับผม โอเค วันนี้เราจะเอาหอยบิดนะครับผมมาต้มนะครับ นี่เราจะต้มหอยบิดกินกันครับวันนี้ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยๆนะครับผม เดี๋ยวต้มแล้วเราไปกินกันเลยครับผม โอเคครับผม สวัสดียามเช้าครับวันนี้ต้มหอยบิดครับผม ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดไปครับ นี่ฮะหอยบิดลงไปเลยครับ ต้มเอาครับ นึ่งไม่ดีครับเค็มมาก ต้มหอยบิดครับวันนี้ นี่ฮะใส่ไปเลยเพิ่มความอร่อยครับ นี่ฮะ เจ้าเดิมใส่ไปด้วยครับ ปิดฝาครับทีนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรอชมกันนะครับผม สุกเรามาดูสิ หอยบิดสุกหรือยัง ต้มไว้นะครับ เดี๋ยวหาอะไรมาคนด้วยหน่อยครับอืมต้มหอยบิดกินครับผม ผมว่าได้ที่แล้ว เดี๋ยวตักใส่จานไปเลยครับอืมกิน โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปกินกันเลยครับ วันนี้ต้มหอยบิดครับผม กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยๆเดี๋ยวกันนะครับผมโอเคครับผม หอยบิดเราก็ต้มเสร็จแล้วครับผม นี่แกะเรียบร้อยนะครับผม จิ้มซีฟู้ดด้วยนะฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามากินกันเลยครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้ เรามากินหอยบิดต้มนะครับผม นี่จิ้มซีฟู้ดครับตัวชิมแรกอะไรครับ น้ำจิ้มใส่ไปเลยคลุกเคล้าก่อนให้เข้ากันน้ำจิ้มนะครับอืมอืมอืม อืม ตัวที่สอง รสชาติ ของหอยบิดก็เนื้อแน่นครับเนื้อแน่นแล้วก็ อร่อย แต่จะออกไปเค็มๆนะครับผม อืม เนื้อแน่นเนื้อนิ่ม ครับ รสชาติคล้ายๆหอยแครงครับผม แต่ว่าความเค็มจะเยอะกว่า อีกตัว